Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to
เราสวยจัง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่
สถานีรถไฟ
ชุมทางตลิ่งชัน เราจะไป
ไปไหน
ไปบอก ล้อเล่น เราซื้อตั๋วรถไฟนะคะจะไปหัวหิน ในราคา สี่สิบเอ็ด บาท
เป็นรถไฟ ขบวน สองหกหนึ่ง ธรรมดานะคะ ออกเวลา สิบโมง แล้วก็จะถึงหัวหินประมาณบ่ายโมงห้าสิบค่ะ แล้วก็เราจะเดินทางยังไงกันต่อฝากติดตามนะคะ
ไปกันต่อ อย่ายืดออกไปข้างนอก
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายา ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่งรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสวนสนปฏิพัฒน์ค่ะ มีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่งขึ้นรับการโดยสารชานชาลาทางที่สองค่ะ
นั่งรอจนตูดชา
เราได้ก๋วยเตี๋ยว ห่อละสิบบาท มากแต่ว่าไม่มีน้ำนะคะ ค่ะ
ส่วนใบ กินกับมะนาวตรงนี้ก่อน
บอกความรู้สึก ไม่อร่อยไม่ให้ลงนะมันไม่อร่อย กินคนเดียว ไม่แบ่ง ไม่มีน้ำ
หิวน้ำก็หิว
ต้องขอชีวิต
ลืมซื้อน้ำมา
นั่งรถไฟครั้งแรกแม่เจ้า
ทำหน้าให้มันจอยๆหน่อยให้คนอื่นตามรอย
เชะ เชะ เชะ
สถานีใหญ่เบิ้ม ถึงแล้วค่ะสถานีหัวหิน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไป ร้านเช่ารถคุณ อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะเออประตูปิดจริงด้วย
นั่นไง เห็นไหมเขาไม่ให้ลงมา
น้ำไม่เป็นไร
ไปข้ามถนน
เก็บโทรศัพท์ได้ว้า
โทษฉุกเฉินเหรอโอ้โห
ภาษาจีน
คนจีนแน่นอนนะ เอาให้ตำรวจไป
เอารถยนต์มาเหรอ
นี่ไง เขาบอกเขาจะส่งสายตรวจมา
คันไหน
นะ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ฮะ
นี่ไง
Where are you? I'm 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 back. Check your check your turn around. อ่าโอเค Okay okay. You you can come to me. Okay. Careful, be careful.
อ้าวเราก็ต้องโทรไป cancel ตำรวจทีเนี้ย
เออบอกตำรวจว่าเขามาแล้ว เจ้าของมาแล้ว
อ่า
โอเค
เข้าดูพอประมาณ
มันก็จะมี
ถ้าเราสบายใจว่า
ร่องรอยนะคะ
ผสมอาจจะมีนิดหน่อยๆแต่ว่าเราถ่ายไว้ห่างนะฮะ ว่า ไม่มีการไม่มีแตกหักอะไรนะถ่ายให้เห็นว่ามัน มารับรถแล้ว
โอ้ลวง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 
ประมาณนี้ น้ำมันก็ใส่ไว้ ครึ่งถัง
โอ้ยหอมทุเรียน
เขาเคยมาตรงนี้กับเพื่อน แต่มันปิด หัวหินตอนกลางคืน แต่ไม่ใช่มุมมืดนะ
เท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 
อ๋อ ที่นี่แหละ
แถวหน้าเหรอ
มอไซค์แบบว่าใช้กันเยอะมากดูดิ อุ๊ยรออะไรกันอะ
Cruising down the highway, windows down low.
ไม่เอา
Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. Sunrise to starlight,
เหมือนเยาวราช เหมือนถนนข้าวสาร
ไม่รู้ไม่เคยไป นี่คือคำถามเหรอ
นักล่าตลาดมาอีกตลาดหนึ่งแล้วจ้า สะพานปลา ดูสิว่ามันมีอะไรกินบ้าง
จอดได้แล้ว
หาที่จอดได้แล้วจ้ะ
As we pass by, dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Beside each sound,
เอ้า
memory to keep.
เจ้าก็เห็นข่อยจอดสนิทสนิทก็หนูก็ไม่ได้ ที่รักมันเป็นปัญหา นี่ฉันรู้ว่าที่นี่จะมีที่นั่ง
ก็ตื่นได้
ใช่เหรอ ที่รักครับ แฮ่ ไปไหนต่อ
ไม่รู้
ไปกินกาแฟ เราเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินกาแฟกัน
แบล็ค
อ๋อใช่เราจะไปอุทยานราชภัฏหรือเปล่า อะไรอยู่บนภูเขานั้น อันนั้นเขาอะไรน่ะ
อ๋อเกียบไง มาถึงแล้วครับอุทยานราชภัฏ
ไป พี่วินมอไซค์ของเรานั่นเอง รถเยอะ แต่ว่ามันก็หาจังหวะได้ อุ้ย
ไม่มีคนตรวจเลยเรา ทางเข้าก็ขี่ตัดเข้าไปเลยเด้อ
อืม
นี่ไง ร้านขายของที่ระลึกร้านอาหารร้านอาหาร
เราจะไปคาเฟ่
ไม่ได้มี
ปุยปุย โหใหญ่เบิ่มเลยอ่ะทำไมในรูปเหมือนน้อยๆนิดเดียวเองอะ อืมทำทรงกินกาแฟดำ
ไหนใครพูดแล้วไปเลยนะครับ นะครับกับผมนักเรียนนายสิบภัทรพลยาปรุงนะครับ เป็นนักเรียนนายสิบรุ่นที่ยี่สิบแปดนะครับจากชมรมมัคคุเทศก์โรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับ เป็นมัคคุเทศก์ฝึกหัด ประจำอุทยานราชภัฏนะครับ อุทยานราชภัฏอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหาต่อพระมหากษัตริย์นะครับ
สำหรับอุทยานราชภัฏนะคะ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ตั้งอยู่บนอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตทั้งเจ็ดพระองค์ค่ะ โดยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะ ได้พระราชทานชื่อสถานที่แห่งนี้ว่าอุทยานราชภัฏ ซึ่งหมายถึงอุทยานที่สร้างขึ้นจากความจงรักภักดี และเพื่อเป็นการเทิดทูนและประกาศเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ไทย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาทรงเปิดอุทยาน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในปีถัดมานะคะ ก็ได้จดทะเบียนนะคะ เป็นมูลนิธิอุทยานราชภัฏในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารค่ะ โดยการจัดสรรพื้นที่นะคะ อุทยานราชภัฏจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์ค่ะ ส่วนที่สองนะคะ จะเป็นส่วนของลานอเนกประสงค์ ด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สำหรับกระทำพิธีสำคัญของกองทัพ และรับรองบุคคลสำคัญจากต่างประเทศค่ะ และส่วนที่สามนะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยทั้งเจ็ดพระองค์ค่ะ โดยพื้นที่ส่วนที่เหลือนะคะ จะเป็นสภาพภูมิทัศน์โดยรอบ และเป็นการจัดสร้างระบบสาธารณูปโภค เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาเยี่ยมชมค่ะ
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow.
กลับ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 ครับ
กลับอะไรล่ะ
อ๋อ ไปสวนสวนปฏิพัฒน์ต่อ
From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for
สนุกมากวันนี้ สนุกจริงๆนะ
เอ๊ะ อับเย
สนุกจังเลย ชอบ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  คาเฟ่สวย เอาอาคารเก่ามาดัดแปลงเป็นคาเฟ่นะ แล้วก็มีทะเลนะ
Night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
บอยบอย เรามาดู
From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above.
สำหรับทริปนั่งรถไฟไปหัวหินของเราสองคน ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจทำงานอย่างหนักหน่วงตลอดทั้งปี ได้มีโอกาสมีเวลามาตามล่าพระอาทิตย์ตกเหมือนพวกเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อี พี นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ที่ไหนสักที่ในประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
Signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure.